วกเขา เมิดหมู่ ไหวยาวายา
ใส่
สองหาหรือสองสามครับ แต่ผมมองเห็นผมได้หนึ่งสามนะ
คือบ่เห็นอันนี้ยัง
นี่สองสามหรือสองหามา
สองห้า
สองห้า
เสียงเลขได้สองหาเด้อพี่น้องสิหาว่าบ่บอก เสียงเลขได้สองหา ใครที่ชมอยู่ได้ยินให้กดสองห้าเข้ามา กดสองห้าเข้ามาเด้อไผได้ยิน
นาฬิกาถูกยาก
หือ
นาฬิกาถูกยาก
เอา เอาถือสอย แม่ยายสองห้าแต่ว่าถ้าเบิ่งอัน ธูปจุดธูปสิได้ตัวใด ปักเลยปัก
แม่นครับ
อืม เอาถือไว้นะ เป่าจั่งซี้เป็นบ่
ไร่น้อย
สระบุรี ป๊าด เกือบทุกจังหวัดเลยตั่วหนิ ป่าปฐม รอค่ะ ขอนแก่น กรุงเทพ สุพรรณบุรี
เลขอะไรก็เข้มคักเข้มแน่แต่
จะไปแล้วครับ
เนาะ
ขณะนี้คนดูห้าร้อยห้าสิบแปดคนแล้ว
มันสิเป็นเลขให้เราบ่ล่ะ
เลขอะไรก็เข้มครับ ขนาด
น้ำพอง เลยค่ะ จังหวัด
เบิ่งเบิ่งอยู่ในนี่เบิ่งอยู่ในนี่มันเป็นสี่มันเป็นสี่จุดเลยเด้
มองไปคอมเมนต์ก่อน
อยากไปบวชกับพระครูบาไก่ต้องทำอย่างไรบ้าง ว่าซั้น
ก็ซ้ำ
ภาษา
สี่ห้าหกติ ภูเก็ตก็มา อุบลก็มี
เอากล่องมาสับ
ชัยภูมิ กล้องชัดอยู่แต่ว่าตอน อั่น เปิดเบิ่งชัดบ่
ครับ
ครับครับ
สี่เต็มเต็มเลยสี่มาเต็มเลย
บ่
โอ้จำเดียวก็ได้เด้อคันตีเป็นไพ่
เอา เอามันสิหาอีหลีติ โอ้ย ปานลุ้นเลขออกเว้ย
บ่หาเจ็ดครับ
เออ ครูบาเจ อันนั้น
กูบ่เจ็ดครับ
ครูบาเจ็ด เคียงในผม โอ้ย เหงาก็มา ป่าปฐม อำเภอหนองหิน จังหวัดเลย อำเภอหนองหิน
มาเจ็ดก็มาหาแล้ว
น้องหิ น
สามเหลี่ยม
สี่ห้า
สี่มาแล้ว
สี่ห้ามาแล้วครับ
แน่ฮะ
เอาแม่นเราขอเลขหยังนี่
ขอเลขโชคขอโชคเลขโชคเลขลาภนี่
บ่ อั่น เลขลาวรึไทยรึฮานอย
ยังวะ จะไปซื้อเลขได้บ่ที่นี่
คือสิเลข
เลขซื้อห้าน้อยเลย
โอ้ย อย่าสว่าสี่เจ็ดเถาะ คันสี่เจ็ดแล้วงึดเลยล่ะ คันมัน มันออกสี่เจ็ดอีก มันออกสี่ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สามแล้ว งวดนี้สี่เจ็ดติ
ตั้งหัวเจ็ดแล้วมันแต่มันสิลงแบบใดบ่ซั่นล่ะ
เออ บ่เจ็ดก็สาม
เออหัวเจ็ดกับหัวสาม
ตอนนี้หัวแตก
ตอนนี้ว่าว่าปกติผมแตกแล้ว
มันอยู่บ่เป็นหลาย
ยังคือ
ปอบอีแดงกินเลือด บ่ห้าก็เจ็ดครับ คือมันมั่นใจ
หาว่ามันสิหาคนลงขาวแล้ว
วังสะพุงจังหวัดเลย
เดี๋ยวเบิ่งเรื่องสิมันมันขีดกันไหมมันขีดกันลงมาใช่ไหม
แต่ว่าเลขที่ผมจุดนอกนั้นที่ว่ากูซื้อนำอะ เลขเราจั่งซี้เดะแต่มันสิมีเจ็ดหนึ่งอยู่ข้างๆเด้หรือว่าเลขเออมีเลขเจ็ดแล้วเลขหนึ่งอยู่ใต้ใต้เลขหนึ่งนิดหนึ่งตัวน้อยๆ
อืม ผมว่ามาเจ็ดครับว่าสี่เจ็ด
เนาะ
เพราะว่าเพราะว่าหม้องนี้มันบ่มีขีดลงมานะก็เป็นห้าห้ามันต้องขีดลงมา
แต่สิหัวเจ็ดหรือหัวสาม
หามันก็ต้องจั่งซี้ตั่วเนาะ
แม่นครับ
หาลงแล้ว
แล้วผมว่าเจ็ดมาสี่เจ็ดมาเลย
โอ้ยอย่าหักเด้อ
สาธุ ถ้าได้มีคนตามมาสี่เจ็ด
อืม
หาลงเบิ่งบ่ออกเลย
เนาะ โชคตัวนี้ซับซ้อนเนาะ
ชัดๆเนี่ยเป็นหยังแม่ย่าเอ้ย
สี่เจ็ดห้ามาแล้วสระบุรี
เออ
เลยลพบุรีสี่เจ็ดห้าครับครับ สี่สามแปด
สมาบ่ชัดบ่ งามแท้คือบ่ให้ตัวงามๆเขียนงามๆให้แหน่เป็นหยัง
โอ้ยตาดีได้เด้อ
อืมตาดีได้เลยเนาะตัวเลขก็คือ
แต่ว่าเบิ่งเบิ่งสีมันขีดเลยขีดเป็นเจ็ดมากเลย
แล้วเจ็ดมันทับกันอยู่เด้มึงดู
สี่ สี่เจ็ดแปดสี่สี่เจ็ดศูนย์ สี่ โอ้ยบ่ต้องบ่เห็นแต่เบิ่งสีมันเป็นเจ็ดตรงๆเลย
ซื้อเลขยังครับบัดนี้ไม่ว่าถาซื้อเลขไทย ตั้งแต่ออกมา
ซื้อเบิดคุเลข
งวดหน้า
อ๋อห้าน้อย เล่า
หวยงวดวันที่สิบหก พฤศจิกายน
ก็
หรือว่าเลขหวยเลขลาวเลขอะไรก็แล้วแต่ล่ะพากันไปซื้อเอาโลด
นะ
ขอให้แล้ว
เห็นไหม คือว่ามัน
บ่มี
อืมศูนย์มันจังศูนย์
เออ
สี่สามว่าซั่น สี่สาม โอ้ยทาเลยสี่สาม
ให้ปริศนาธรรม
เออมันคือแล้วบ่คือบ่ชัด
แม่นครับ
ปาด
แต่ว่าเบิ่งอะเป็นเจ็ดอยู่ครับ
เนาะ
เบิ่งอะเป็นเจ็ดเลยครับ
สี่สอง
จะผมซุนแห้งนะครับ
สี่สองสี่สาม
ลมมาจากไหนง่วงนิดนึง
สี่สอง
สี่เจ็ด
แต่คนมองไปสี่สองบ่ครับ
เจ็ด มันก็กลับ คันลงมาแตกแสดงว่ามาแท้สองตัวนี้ หาตัวใส่เอา
มีคนมองไปสี่สองครับ
สามแปด
เจ็ดอีหลีล่ะนั่น
เจ็ดครับ
อืม
สี่เจ็ดได้แล้วออกแล้วสี่เจ็ดนั่นสี่เจ็ดได้แล้ว
สี่เจ็ดเก้า
สี่สามสอง
ลุ้น ลุ้นเบิ่ง
สอง <laughs> สองสอง สี่สาม
สี่เจ็ด สี่เจ็ดสี่เจ็ด
เจ็ดสี่เจ็ดสี่เจ็ดสี่เจ็ด
เออบ่แน่เดะฮะมันออกงวดนี้
อืมเออคือน้อง
สงสัยแม่สีนะ
อันที่ว่าอันนั้นแม่ชีฝันนั่นแหม
แม่น
สี่สี่สี่
ผีบอกหนคนบอกขึ้นเนาะ
แต่เมซี่ก็บอกตัวเด้บัดนี้สี่มีสามตัวเด้เจ็ด
สี่สี่สาม
เออ
มีสามตัวเด้วันนี้มันก็ลงสามเจ็ด
เออ ผีบอกโหนโหนลงเป็นสามเราไปซื้อขึ้นผีบอกโหนคนบอกขึ้น
ผีบอกโหนคนบอกตัว
สี่เจ็ด
ตัวไหนน้อบัดนี้เนาะ
เบิ่งบ่ออกเลยครับบัด
ตัวสุดท้าย
บ่ออกเลย
บ่ได้บ่ชัดจักตัวเลยนี่
เออดำปืดปื้อ
ตาไผตามันเนาะเดา
หาตัวใส่เอา ขอบคุณนะครับ
ก็ถึงว่าก็แช่นมันเด้อ
อ่า แล้วก็พิมพ์คำว่าสี่เจ็ดหนึ่งรวยรวยรวยสี่เจ็ดหนึ่งรวยรวยรวยคืนนี้หลับฝันดี
สาธุ
จาก
สาธุ
จากเด็กวัดและสามเณรป่าปฐม
สาธุ เออสี่เจ็ดหนึ่ง
วันนี้เด็กวัดได้มาทำพิธีขอหวยแม่ย่าได้สี่เจ็ดหนึ่งรวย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  ขอให้ทุกท่านปลดหนี้งวดวันที่สิบหกที่จะถึงฝากไปซื้อไว้มันสิอั้น <laughs> ฝากไปหาลอตเตอรี่